เทศบาลเมืองชัยภูมิยินดีต้อนรับผู้มาเยือนทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ชัยภูมิเมืองแห่งความสุขบนวิถีเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความน่าอยู่อย่างยั่งยืน
สู่ความน่าอยู่อย่างยั่งยืน
เทศบาลเมืองชัยภูมิเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่ง ตั้งขึ้นโดยตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเทศบาลเมืองชัยภูมิ พุทธศักราช 2479 พื้นที่ความรับผิดชอบ 30.78 ตารางกิโลเมตร ดวงตราสัญลักษณ์ของเทศบาลเมืองชัยภูมิ ตราประจำเทศบาลเมืองชัยภูมิเป็นรูปปางกู่อยู่ในวงกลม ปางกู่เป็นโบราณสถานที่สำคัญ ตั้งอยู่ที่ชุมชนหนองบัวในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เทศบาลเมืองชัยภูมิตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เป็นศูนย์กลางความเจริญของจังหวัด โดยมีหน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน สถานศึกษาในระดับต่างๆ ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลและเป็นศูนย์กลางการคมนาคมระหว่างภูมิภาค ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 332 กิโลเมตร เขตการปกครอง มีทั้งหมด 25 ชุมชน การบริหารเทศบาลเมืองชัยภูมิแบ่งออกเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยภูมิ แบ่งเป็น 3 เขตเลือกตั้งจำนวน 18 คน ฝ่ายบริหารประกอบด้วย นายธีวราวิตนากรนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ นางสาวกาญจนา กาญจนทวัฒน์รองนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ นายพดุงศักดิ์แสงเพชร รองนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ นายวัชรินทร์แถวนนนิ้ว รองนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ นายสมคิดสวยสม ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายชัยธวัฒน์กีรติรัตน์เลขานุการนายกเทศมนตรี นายยศเนตร วสินชัยประพัฒน์เลขานุการนายกเทศมนตรี นายธนงศักดิ์คณะเจริญ ประธานสภาเทศบาลเมืองชัยภูมิ สิบตำรวจโททรงวุฒิศรีลุนช่าง ปลัดเทศบาลเมืองชัยภูมิ นายสมเกียรติคงกระพีรองปลัดเทศบาล ฝ่ายปฏิบัติงานประจำ ประกอบด้วย 8 กอง ได้แก่ สำนักปลัด กองคลัง กองการเจ้าหน้าที่ กองช่าง กองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ และกองสวัสดิการสังคม ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนประชากร มีจำนวนประชากรทั้งหมด 35,492 ราย จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 21,338 ครัวเรือน สถาบันทางการศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองชัยภูมิมีทั้งหมด 4 โรงเรียน กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอีก 2 แห่ง การบริการสาธารณสุขในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ เป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างประชาชน กับการบริการด้านสุขภาพที่มีความจำเป็น ตลอดจนเป็นไปตามมาตรฐานด้านสาธารณสุข เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และบุคลากรที่มาปฏิบัติงานด้านสาธารณสุข ซึ่งมีสถานพยาบาลที่ให้บริการด้านสุขภาพ ประกอบด้วย ศูนย์บริการสาธารณสุข สังกัดเทศบาลเมืองชัยภูมิจำนวน 3 แห่ง ด้านการท่องเที่ยว จังหวัดชัยภูมิตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีสถานที่สำคัญ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์ที่สำคัญในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ ได้แก่ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแล โบราณสถานปรางกู่ ศาลเจ้าพ่อพญาแล เฮือนคำมุ พิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณชัยภูมิ สินค้าพื้นเมืองและของที่ระลึก หม่ำชัยภูมิ เป็นสินค้าของฝากโอท็อปที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยภูมิ เป็นการถนอมอาหาร โดยการใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้าน จึงนิยมเป็นของฝาก ธุรกิจปั้นเตาเป็นสินค้าของฝากโอท็อปของชาวบ้านเมืองน้อย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองชัยภูมิ ยังคงได้รับความนิยมจากลูกค้าที่มีการสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยคุณสมบัติที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าเตาเผาที่อื่น โดยเฉพาะเรื่องของการให้ความร้อนสูงในระยะเวลายาวนาน ว่าเป็นเตาเผาที่ประหยัดไฟ ผ้าไหม ผ้าไหมชัยภูมิ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความโดดเด่นด้านผ้าไหม โดยเฉพาะผ้าไหมลายมัดหมี่ขั้นขอนารี เป็นลายผ้ามัดหมี่ที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิ เกิดจากการนำหมี่ขั้นลายโบราณ มารวมกับลายมัดหมี่ขอนารี นับเป็นภูมิปัญญาเก่าแก่ที่ต้องอนุรักษ์ไว้ให้เป็นสมบัติของชาวชัยภูมิต่อไป เทศบาลเมืองชัยภูมิขอกราบขอบพระคุณผู้มาเยือนทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ